ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้รับมอบถุงยังชีพจากวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อช่วงสายของวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธีรพัฒน์ กุลธีโร หัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะกัลยาณมิตรจากทั่วโลก ส่งมอบถุงยังชีพบรรจุข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 500 ชุด ให้แด่ผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะนำไปส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยต่อไป ซึ่งบางพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้หนักกว่าทุกปี ทำให้ได้รับความเสียหาย ทั้งวัดและชาวบ้านนะคะ ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไร่นาเสียหายอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็เป็นความลำบากนะที่ทุกท่านเนี่ยประสบอยู่ โดยทุกท่านสามารถที่จะนำวัตถุทานค่ะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ด้วยสิ่งของต่างๆนะคะ เช่นนมกล่อง ปลากระป๋อง อาหารสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานซอง หรืออื่นๆ ผักกาดดองกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพ แบบซอง วุ้นเส้น เส้นหมี่ เป็นต้นค่ะ โดยนำมาร่วมบุญกันได้ที่ศาลามหาทานบารมี โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะคะ และ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระนิวัฒน์ ยติวัฒโน หมายเลขโทรศัพท์ 087-518-5556 ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ท่านได้เดินทางมารับถุงยังชีพนี้นะคะ เพื่อที่จะไปมอบยังจังหวัดอุบลราชธานี ไปรับชมกันค่ะ
วัดหนองกินเพลก็ดี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพิบูลมังสาหารก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ท่วมนะครับ แล้วก็วัดแต่ละวัดนะครับ พระภิกษุสงฆ์และสามเณร หรือญาติโยมผู้มีบุญนะครับ ก็ได้ขนย้ายสิ่งของนะขึ้นที่สูงนะ ได้ยินข่าวว่าวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 จะถึงนี้ น้ำจะมาเยอะนะครับ น้ำจะมาเยอะ ปีนี้นะครับ หนักกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเมื่อปี 62 นะ ก็น้ำก็ท่วม ถามว่าท่วมเยอะไหม ก็ท่วมเยอะนะครับ ปีนี้ท่วมเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ 10 เท่านะครับ ก็ถือว่าลำบากนะ ลำบาก วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนรับมอบถุงยังชีพให้ในวัดพระธรรมกายนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกนะครับ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ก็ขอบคุณวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และก็ ญาติโยมผู้นำบุญนะครับ ที่ ได้บริจาค ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้หลวงพี่ก็ ขอเป็นตัวแทนของ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ มารับมอบนะที่วัดพระธรรมกาย นะครับ รับมอบเสร็จแล้วนะครับ หลวงพี่ก็ นะครับ จะไปมอบนะครับ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม